ได้แค่กับแก้ม ใครว่าฝ้ามีแค่ที่แก้ม โหนกแก้ม มีแค่ที่หนวด นี่ ฝ้าหน้าผากเองก็ทำให้คนไข้ของเรา ตกแต่งหน้าเมคอัพได้ปกปิดได้ยาก เพราะอะไร เพราะว่าหน้าผากมันคือจุดที่เด่นมาก คือจุดที่คนจะมองก่อนจุดอื่นๆด้วยซ้ำนะ ฝ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั่วบริเวณใบหน้าเลยค่ะ ซึ่งหน้าผากเป็นจุดรับแสงได้อย่างดี บางคนหน้าผากโหนก บางคนแบบชอบ รวบผม ชอบเปิดโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ย หน้าผากคือจุดรวม เขาเรียกอะไรอะ จุดรวมสายตาที่ดีมากๆเลย แต่ปัญหาของคนที่เป็นฝ้าคือ พอยิ่งเมคอัพ พอยิ่งแต่งหน้า อุ๊ย เข้มกว่าเดิม เขียวกว่าเดิม ครึ้มกว่าเดิม ทำยังไงล่ะทีนี้ เมคอัพเอาไม่อยู่ ต้องอาศัยการรักษาที่เราจะต้องลงไปแก้ได้ถึงจุดต้นตอของการผลิตเม็ดสีเลย อันนี้คือเคสตัวอย่างค่ะ คุณบอมเนี่ยเป็นฝ้าที่ค่อนข้างเข้ม จริงๆบริเวณแก้มเป็นฝ้าถาวรด้วยซ้ำ แต่ว่าตรงหน้าผากเนี่ยก็เป็นจุดที่คุณบอมเองก็กังวล และนี่คือหนึ่งการรักษากับโปรแกรม มีส รักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อน ทำไมเราถึงไม่ใช้ความร้อนน่ะหรอ เพราะความร้อนเป็นอะไรที่ควบคุมยาก เป็นอะไรที่เกิดผลข้างเคียงได้ง่าย และแก้ไขอาจยากกว่าการรักษาด้วยซ้ำ นี่ อันนี้ค่ะ และตอนนี้หลังจากทำการรักษาไปแล้ว คุณอยากให้ดู นี่ คนสวยของอีฉัน ถ่ายรูปอวดหิมะสวยๆ มาให้เราดู คนไข้ที่กังวลเรื่องฝ้าอยากให้มีกำลังใจและมาฟังเรื่องราวของเคสนี้จากโคราชกันค่ะ คุณกบมาจากโคราช
ค่ะ
สวัสดีคุณกบก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย เป็นใครมาจากไหนคะ
อ๋อ ชื่อกบค่ะ มาจากโคราช ค่ะ
วันนี้มาด้วยปัญหาของ
ฝ้าค่ะ บนหน้าผาก
เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
เกือบปีค่ะ ประมาณ 7-8 เดือนได้
หรอ แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีฝ้าเลย
ค่ะ ไม่มีค่ะ คือน่าจะเกิดจากการใช้ครีมแล้วแพ้สาร แล้วก็ทีนี้ก็เลยเกิดจากการรักษา
เกิดจากการรักษา
ใช่
จริงๆแล้วเป็นคนที่โครงหน้าสวย
ค่ะ
ลุคดีมาก
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs> คือเป็นคนสวยอ่ะ คนไข้เราส่วนมากจะเป็นคนสวย ซึ่งเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก แต่ปัญหาคือเราอยากเมนเทนตัวเอง เราอยากดูแลให้ดูดีตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
บางคนเลือกวิธีการรักษาหลายๆแบบที่อาจจะใกล้บ้าน ไปหาง่ายๆค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของคุณกบเองเป็นแบบไหน
อืม นั่นเลยค่ะ ก็คือว่า
นั่นเลย
ค่ะ คือใกล้บ้านรักษาง่าย แต่ทีนี้พอรักษาแล้ว อันดับแรกเกิด การรักษา โดยการฉีด
เริ่มต้นด้วยฉีดก่อน
ฉีดก่อน ฉีดไปประมาณ 10 ครั้ง
ฉีดแบบไหนฉีดหน้าใสหรือฉีดแบบ
ฉีดฝ้าค่ะ
ฉีดฝ้าเลยแปลว่าตอนแรกมีแค่ริ้วรอย
ใช่
มีแค่เรื่องของฝ้าจางๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ต้องรีบก่อนที่มันจะลามไปกว่านี้
ใช่ เพราะว่าพอมันมีเห็นฝ้าขึ้นปุ๊บ มันรู้สึกแบบมันไม่มั่นใจตัวเอง เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย ขายของต้องเจอลูกค้าด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ย มัน <tsk> กังวลน่ะค่ะ เราก็เลยหาวิธีการรักษาอันดับแรกคือการฉีด ฉีดมา 10 ครั้งรู้สึกว่า <tsk> มันไม่ได้ผล
คนไข้ที่ไปฉีดฝ้าบอกเราเสมอว่า ฉีดฝ้ามันเจ็บมากคุณโอปอ
อืม ไม่สวยเจ็บกว่าค่ะ <chuckles> จริง
จริงเหรอ
<laughs> ไม่กลัวเจ็บ
โดนทักไม่สวยเจ็บกว่า
ใช่ค่ะไม่สวยเจ็บกว่ามันเครียดอะค่ะคือแบบบางครั้งเราแต่งหน้าไปมันไม่ค่อยมั่นใจเราก็ไม่อยากแบบมันไม่ค่อยแบบไม่อยากเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมกอัปเอาอยู่ไหมกับฝ้า
ไม่อยู่อะค่ะมันยิ่งแต่งมันยิ่งเห็นเป็นเงาๆอะ
อืม
ยิ่งโปะยิ่งคอนซีลงคอนซีลเลอร์เอาไม่อยู่ค่ะมันก็เลยไม่มีความมั่นใจ
อืมคือพยายามแล้วเมกอัปพยายามปกปิดแล้วคอนซีลเลอร์ก็แล้วนู่นนี่นั่น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
contour ก็แล้ว
ใช่ค่ะ
เอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วไปเริ่มฉีดฝ้ารอบ1รอบ2รอบ3มันเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคุณกบ
อืมันบางครั้งมันก็เริ่มจางนะคะบางครั้งมันก็เข้มบางครั้งก็จางก็เลยไปๆมาเฮ้ยทำไมมันลามอะก็เลยเปลี่ยนการรักษา
อืม ตอนแรกจากคะแนนเต็ม10นะคะตอนเนี้ยเท่ากับเต็ม10
ค่ะ อะฮะ
จากตอนแรกที่เริ่มไปรักษาด้วยการฉีด มัน ลดลงหรือว่ามัน reverse กลับมาในคะแนนที่เท่าไรประมาณ
อืมมันเหมือนกระจายเพิ่มมากขึ้นมันไม่มีการลดลงเลยอะค่ะมันใช่ก็เลยรู้สึกว่า
อ้อ แต่เราไปรักษาให้มันลดลงไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิก็เลยเฮ้ยหรือว่าเรามันเป็นกับก็เลยเปลี่ยนการใช้ชีวิตการใช้ครีมนู่นนี่นั่นปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> คุณกบเป็นแม่ค้าออนไลน์แปลว่าก็มีการไลฟ์สดสปอตไลต์ส่องหน้าแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ อาใช่ใช่พอเป็นฝ้าปุ๊บงดสปอตไลต์ใช้แค่แสงไฟบนฝ้าเฉยๆแล้วก็ปรับกล้องเอาปรับแสงแบบปรับแสงเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เรามีการปรับ routine ในเรื่องของการทำงานของเราด้วยซึ่งมันส่งผลนะเพราะเราต้องไลฟ์สดขายของทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช่ๆๆใช่ค่ะ
แทนที่เออแม่ค้าไลฟ์สดจะหน้าผ่องๆมีสปอตไลต์ส่องหน้า
อืม
เราก็ลดส่วนตรงนั้นลงเพราะว่าเรากลัวว่าจะไปกระตุ้นฝ้า
ใช่ค่ะ
โอ้โฮปรับตัวเองเยอะเหมือนกัน
โอ้โฮทำทุกวิธีทุกวิถีทางค่ะพอฉีดไม่ได้ผลก็เลยไปการ laser โอ้โฮยิ่งไปใหญ่เลยทีนี้
ไปใหญ่คือ
คือมันเข้มขึ้นน่ะค่ะ
อ๋อตอนแรกฉีดฝ้าว่าเฮ้ยไม่จางแล้ว
ใช่ อือฮึ
แต่กระจายกว้างขึ้นแต่ยังไม่เข้มถึงขนาดเครียด
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่เข้มใช่ค่ะ
ไป laser
ค่ะ
แบบไหน
เขาเรียกว่าอะไร PicoSure เหรอคะอา
อา Pico Laser เห็นไหม
ใช่ๆๆ
นวัตกรรมดังเครื่องดังเครื่องแพง นี่คือนวัตกรรมล่าสุดของการทำการรักษาเลยนะ
ใช่ค่ะคิดว่ามันดีสุดแล้ว
Pic อ้อ
อะฮะก็เลยเลือก
เป็นยังไงทำไปกี่รอบ
5ครั้งค่ะจบคอร์สก็เลยเฮ้ยมันรู้สึกมันไม่ดีขึ้นมันก็เลยมันก็ไม่หายมันก็ไม่จางก็เลยแบบ
ตามตำราการรักษาด้วย laser
ค่ะ
จะต้องอย่างน้อย6ครั้งขึ้นไปถึงจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปคอร์สเขาก็จะขายเป็นคอร์สเนาะ
ใช่ค่ะ
ของคุณกบซื้อเป็นคอร์ส1ครั้ง1คอร์สเหมือนกัน
ตอนนั้นคอร์ส3ครั้งแถม1
อา
แล้วก็จะซื้อเพิ่มแต่ทีนี้ถ้าพอทำแล้วหน้ามันคล้ำอะค่ะ หน้ามันคล้ำมันแบบมันหมองเลยอะค่ะ
คล้ำเลย เริ่มรู้สึกว่าคล้ำขึ้นตั้งแต่ครั้งที่เท่าไร
ครั้งที่2
อืมแปลว่าครั้งแรกอะก็คง
อืม ก็ยังไม่เท่าไรอา
ก็คงปกติแหละคงเป็นอาการปกติพอครั้งที่ 2เริ่มรู้สึกว่ามันคล้ำขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราทำยังไง
ก็เลยเฮ้ยอะไหนเอาให้มันจบคอร์สก็เลยเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยหรือครั้งที่4ครั้งที่5ไปมาเฮ้ยมันไม่ได้ผลแล้วก็เลยพอดีกว่าเพราะว่าหลังจากการ
อืม
laser อะเราก็ต้องมาแบบดูแลตัวเองในเรื่องของการบำรุงกันนู่นนี่นั่น Moisturizer อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมก็คือพยายามแล้วคิดว่านั่นอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ของความร้อนที่เออมันเป็นแบบปกติแหละ
ก็เลยแบบ ใช่ อา ใช่ค่ะ
แล้ว ตอนนี้ล่ะคะครบคอร์สไปแล้ว
ครบคอร์สแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนมันกระจายเพิ่มขึ้นเป็นวงๆตอนแรกมันไม่เยอะขนาดนี้นะคะตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันจะเต็มหน้าผากแล้วอะ
อะฮะ อ๋อก็เลยเครียดเพราะว่า
ใช่ก็เลยแบบ ค่ะ
พยายามรักษาด้วยสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแถมเข้มกว่าเดิมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เครียดมาก
ใช่ค่ะ
แล้ว feedback กับคนรอบข้างล่ะ
ก็คือคนอื่นเขาก็เวลาคุยปกติอะก็คุยปกติกันใช่ไหมแต่พอเวลาคุยปุ๊บเขามองตาเราเขามองหน้าผากเรา <chuckles>
อืม อาใช่คนไข้จะบอกแบบนี้
ใช่เขาจะแบบเออเราก็เลยแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ย
คนไข้จะบอกว่า เฮ้ยเราอะพยายามแต่งหน้า
อืม
เราแต่งตาบล็อกตาเต็มทาปากสวยแต่ทำไมคนไม่มองจุดที่มันสวย
ใช่เออคือเขาไม่มองข้างบนเราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจค่ะแล้วมันก็แบบหน้ามันก็หมองมันก็เลยแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยศึกษาหาข้อมูลก็เลยมาเจอที่เนี่ยแหละค่ะ
อะไรทำให้ตัดสินใจว่าต้องเป็นโปรแกรม Mise ของ Dr. Nat ล่ะคะจริงๆการรักษามันมีอีกเยอะนอกจาก Pico ไง
อาใช่ดูจากการรักษาของคุณหมอเฮ้ยมันไม่ใช้ความร้อนโอเคคือผิวเรา save ไปแล้วหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดูเฮ้ยการรักษาของเขาแบบมันน่าจะโอเคนะดูจากรีวิวดูจากอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจ
มีรีวิวไหนที่ไป touch ใจว่าแบบเฮ้ยฉันต้องมาอันนี้แหละใช่
อืมจำไม่ได้เออแต่ดูเยอะเหมือนกันค่ะจำไม่ได้มีหลายเคสเหมือนกัน
มีหลายเคสที่คิดว่าคล้ายเรา
ใช่ๆใช่ก็
และเขาดีขึ้น
ใช่คือเรา
อย่างเคสคุณบอกมาอันเนี้ยคิดว่าแบบคล้ายไหม
ขายค่ะตรงหน้าผากใช่
คล้าย อืม ใช่
ก็เลยคือไม่ได้หวังว่ามันจะหายเลยก็คือรู้แหละว่าฝ้ามันไม่หายหรอกแต่มันจะจางขอให้มันจาง
อืม เห็นไหม physical หรือว่าหลักของการรักษาหรือว่าจุดเกิดของฝ้าเนี่ยมันคือการผลิตเม็ดสีจาก melanocyte ก็คือเซลล์ผลิตเม็ดสีที่มันผิดปกติ
ค่ะ
ทีนี้ไปไหนอะเม็ดสีถูกผลิตออกมามันก็ฝังอยู่ใต้ผิว
อืม
ยิ่งถ้าความเสื่อมสภาพของผิวเราในช่วงวัยแล้วกันค่ะคนไข้ที่อายุเกิน35จะเห็นได้ชัด
อืม
ว่าเฮ้ย ผิวมันโทรมเร็วผิวมันใสขึ้นช้าฟื้นฟูได้ช้า
อาใช่ค่ะ
ใช่เราก็ต้องอาศัยหัตถการแล้วเนาะ
อือฮึใช่ค่ะ
ก็ต้องอาศัยคุณหมอที่จะมาช่วยดูแลเรื่องนี้
อาถูกค่ะ
<laughs> อะแล้วพอตัดสินใจแล้วว่าต้องเป็น
<laughs>
Dr. Nat Clinic
ค่ะ
ตอนแรกจากโคราชจะมากรุงเทพไม่ใกล้นะ
ใช่ค่ะก็คือคิดเฮ้ยมันทำไมมันไกลเหวอะไรเงี้ยทำยังไงดีว่ามันไกลแล้วแบบเหว
อืม <chuckles>
<chuckles> การเดินทางมันก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่แบบโอ้โฮแถวลาดพร้าวด้วยรถติดแน่นะอะไรก็เลยแบบเอาวะไม่สวยเจ็บกว่าอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะนอนอยู่โรงแรมเห็นทางเพจทางน้องแอดมินน่ะค่ะเขาส่งรายละเอียดให้ว่ามีโรงแรมตรงนี้ใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อาเจ้าหน้าที่ก็มีการ treat ดูแลให้เต็มที่ว่าเออตรงนี้มันใกล้เนาะจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลทำเสร็จแล้วจะได้กลับไปพักผ่อน
ใช่ๆ อะฮะ ใช่ค่ะ อาใช่
เออดูแล
ก็เลยเลือกอะ
ใช่เห็นไหมเราไม่ใช่แค่ดูแลล็อกคิวให้คนไข้นะเราดูแลถึงขั้นว่าหาที่พักใกล้เคียงให้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะคนไข้ส่วนมากค่ะคนไข้เราเนี่ยมีมาทั้งจากต่างจังหวัดมีจากทั้งต่างประเทศ
อาใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันนี้ยังถือว่าใกล้มากๆที่แค่ขับรถมาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง
ค่ะ
มาถึงที่ลาดพร้าวซอย4 แล้วแต่ละคนบางคนอาจจะมาจากออสเตรเลียเมื่อวานมีมาจากลอนดอน
อืม
มีมาจากอเมริกา มีมาจาก แคนาดา แคลิฟอร์เนีย สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน มีมาทุกประเทศ อยากจะบอกคนไข้ว่าเราอยากจะดูแลคนไข้ในทุกๆพื้นที่จริงๆ ไม่ใช่แค่คนไข้จากต่างประเทศนะคะ คนไข้ในประเทศเองก็สามารถบล็อกล็อกคิวคุณหมอเข้ามาล่วงหน้าได้เลย เพราะว่าตอนนี้จะบอกว่าคิวคุณหมอหายากมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนัด
คุณกบคือ confirm เลยว่าคิวคุณหมอหายากมาก
ใช่ค่ะหายากจริงๆขอวันนี้ไม่ว่างตอนนี้ก็เลยเนี่ยค่ะถึงได้วันนี้แหละ25จำขึ้นใจเลย
และในระหว่างที่ขับรถจากโคราชมานี่
ค่ะ
ในใจ มี aim ในใจหรือมีอะไรแบบในใจคิดไหมว่าเฮ้ยฉันจะหน้าบวมฉันจะนู่นนี่นั่นฉันจะดีขึ้น
ไม่กลัวเรื่องหน้าบวมนะคะ
อือฮึ
คือแต่กลัวคือแบบกลัวอย่างเดียวคือมันไม่หายมันไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กลัวเรื่องหน้าบวมเพราะว่าทำมาเยอะเหมือนกันคือเจ็บมาเยอะกับฝ้าคือรักษาหลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิด
จะบอกว่ามีคนไข้เคยจ่ายเป็นล้านกับโปรแกรมฝ้าแล้วไม่ดีขึ้นเลยนะ
อืม โอ้โฮนั่นแหละค่ะ
แล้วเขาลงทุนไปเกาหลีไปทำกับคุณหมอเกาหลีเสร็จแล้วก็ต้องบินกลับมาไทยอยู่ดีนะ
อืม อืม
เพราะจริงๆคุณหมอไทยเก่งมากๆนะคะแล้วก็สามารถทำการรักษาให้คนไข้เห็นผลได้โดยที่โปรแกรม
ค่ะ
MIS เนี่ยเห็นผลได้ในครั้งแรกเลยอย่างชัดเจนแต่อย่างที่บอกแหละฝ้ามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยการกระตุ้นและความเสื่อมสภาพของผิวเนาะ
อืม
<laughs> โอเควันนี้จะบอกว่าหลังทำหน้าจะบวมซึ่งเตรียมใจมาแล้วว่าหน้าบวม
ค่ะ ค่ะ
กลับบ้านยังไงคะวันนี้
ก็รถส่วนตัวค่ะ
กลับไปนอนโรงแรมก่อนไหมหรือว่ากลับโคราชเลย
น่าจะกลับเลยค่ะ <chuckles> กลับเลย
โอเคก็ฝากขอให้คุณกบค่ะฝากบอกถึงคนไข้ทางบ้านว่าเนี่ยคุณกบเป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่ในการรักษาด้วยหลายวิธีแต่ก็ฝากความหวังฝาก
ค่ะ
ติดตามดูรีวิวของคุณกบไปด้วยกัน
โอเคค่ะอ๋อก็คือตอนนี้มารักษากับหมอแนทนะคะ คือผลจะเป็นอย่างไร จะดีขึ้นหรือจะยังไง ลองดูรีวิวติดตามได้เลยค่ะ
สัญญาว่าจะอัปเดตกลับมา
สัญญาค่ะ <giggles>
<laughs> โอเค ฝากคุณลูกค้าของคุณกบด้วย
ได้ค่ะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ถ้าสนใจ เกี่ยวมีปัญหาเกี่ยวกับพวกหลุมสิวเกี่ยวกับพวกฝ้ามาที่นี่ได้เลยค่ะบริการดีมากน้องแอดมินก็น่ารักคุณหมอก็น่ารักค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแลคุณกบแล้วก็เคสอื่นๆต่อไปวันนี้เคสค่อนข้างแน่นศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณขาอยากจะให้เคสอยากจะให้คิวกับคนไข้ทุกคนแต่อยากจะบอกว่าล็อกคิวล่วงหน้ากันนิดนึงตอนนี้คิวยาวไปจนถึงเกือบสิ้นปีแล้วนะยิ่งคิวคุณหมอแนทก็คือแบบโอ้โหคนไข้จองจากต่างประเทศเพราะว่าเขาต้องบินเขาต้องล็อก
โอเคค่ะ
flight ต้องล็อกที่พักเนาะยังไงคนไข้ในไทยอย่ายอมแพ้ค่ะสู้เขาเพื่อคิวของเราและความสวยของเรากันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางแล้วก็ปัญหาผิวของคุณอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะส่งเข้ามาในช่องทางทุกๆช่องทางที่คุณสะดวกละกันแอปเขียวแอปฟ้านู่นนี่นั่นส่งเข้ามาค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ standby ให้ข้อ